เราก็มาสูตรเดิมอีกแล้วผัดกะเพราน้ำมันนิดเดียวไม่ต้องใส่เยอะนะครับผัดกะเพราผัดกะเพรา นะครับเราจะผัดกะเพรา ต่อมาเราก็จะใส่เครื่องเทศ ลงไป เตรียมไว้นะครับ เครื่องเทศ กะเพราในกระเทียมพริกไทยนะครับพริกไทยดำด้วยครับ กะเพรากระเทียมพริกไทยดำนะครับ เนี่ยนะครับ น้ำสมุนไพรหยอดลงไปเตรียมล้างครกรอใส่อีกทีนึงครับ ใส่เลยก็ได้ไม่เป็นไรเราเรียกง่ายอยู่แล้ว เนี่ยเทเข้าไปไม่ต้องเกรงใจ ใส่ได้ใส่เลยนะครับผม ผัดไป เนี่ยกะเพราน้ำจงเลงเพราะเราชอบอย่างนี้อยู่แล้ว ให้มีน้ำขลุกขลิกชอบใครชอบมันจะว่ากันจะติกันครับ คนเราชอบไม่เหมือนกันบางคนชอบกินเนื้อบางคนชอบกินหมูกินหมาก็ว่าไปบางคนชอบกินผักมังสวิลงมังสวิรัติกินเผือกกินมันกินผลไม้ แตกต่างกันไปว่ากันไปนะครับผม เครื่องปรุงของเรา ใส่เข้าไปซีอิ๊วขาว พอนิดหน่อยใส่เยอะเค็ม น้ำมันหลอย น้ำมันหอยครับ ใส่เข้าไปพอครับ ใส่ไปเลยอีลูกกุกกิกอีลูกกุกกิก เป็นยังไง นะครับ เสร็จ เร่งไฟแรงๆไฟอย่าอ่อน นะครับ ใส่หมูใส่ม้าเข้าไปเลยนะครับ ใส่หมูไปนะครับปุ๊บเนี่ยเรียบร้อยครับ หมูหกสิบบาทกินอยู่สามวันครับ แน่นอน เนี่ยครับ ผักเราแช่น้ำไว้เราใส่ผักหน่อยสักนิดนึงนะครับ นี่ครับ ผักกวางตุ้ง ใส่ได้ทุกผักไม่ต้องว่าผักอะไรครับใส่ได้แม้กระทั่งผักสะเดาโน่นถ้าเรากินได้นะครับ ส่วนตัวผมกินได้หมดครับชนิดเป็นพืชกินได้หมด พืชเนี่ยเป็นอาหารที่ ย่อยง่ายนะครับ เนี่ยใบมะกรูดด้วยนะครับ ชนิดเป็นพืชพืชที่มีประโยชน์ ผมเนี่ย กินได้หมดครับ ผัดกะเพราฉับฉาย ท่านผู้ดีเรื่องมาก ก็คงจะก็คือเรื่องมากครับ ทำบ้าๆบอๆทำมั่วๆซั่วๆเขาจะว่าอย่างนั้นนะครับ เขาจะไม่ว่าเรา เอ่อ ทำแดกทำกินทำรับประทานเองเขาไม่ว่าอย่างนั้นนะครับ นี่ไม่ดีมันคอมเมนต์ด่าแล้วด้วยนะครับพวกโรคจิตพวกวิปริต <laughs> ว่ากันไปยังไม่มีใครว่าอะไรเลยเออเราก็ไปนู่นแล้วมาลงมาเสงมาเมียมาแม่ อ่าครับ สุดท้ายเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงนี่ครับ กะเพราเรามีแค่น้อยเดียวครับ ใส่เลยนะครับไม่รอช้า เนี่ย เพราะเราไม่ได้ปรุงอะไรเยอะแยะ ไม่ได้เพิ่มสารโซเดียมอีกเพราะเขาคงจะใส่มาใน ซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำมันหอยแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ หรือเขาไม่ได้ใส่เลยก็ไม่รู้ครับ เนี่ยอร่อยแล้วแค่นี้ครับ ไม่ต้องอะไรมากมายครับเนี่ย พร้อมรับประทานนะครับมื้อนี้ครับแบบเรียบง่าย ผัดกะเพราฉับฉ่าย กระเทียมพริกไทยผัดกะเพรากระเทียมพริกไทย ฉับฉ่ายว่ากันไปมื้อเช้านี้ครับสวัสดีครับ